รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปอเทืองค่ะ ปอเทือง เป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ ปลูกไว้บำรุงดิน
ต้องครับพืชตระกูลถั่วครับ
การท่องเที่ยวแบบคาราวานไม่ใช่เรื่องใหม่ในหมู่นักเดินทาง และในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดทำโครงการคาราวานมิตรภาพอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยว โดยใช้รถส่วนบุคคลเป็นพาหนะเดินทาง โดยเฉพาะกับรถยนต์กระบะรุ่น Hilux Revo ที่บริษัทโตโยต้าได้สนับสนุนโดยการรวมกลุ่มสมาชิก จัดเป็นกองคาราวานนำเที่ยวไทยในทริปวิถีล้านนาไปเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน หลังจบทริปการเดินทาง แปด วันบนเส้นทางสายอารยธรรม สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ผลตอบกลับจากผู้ร่วมคาราวานทั้งหมด ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องการให้มีการจัดคาราวานแบบนี้ขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากสมาชิกในคาราวานต่างได้รับประสบการณ์ดีๆ ที่มากกว่าการท่องเที่ยวแบบธรรมดา เพราะสิ่งที่ได้นอกไปจากความประทับใจของเส้นทาง ที่ได้พบเห็นมุมมองที่ไม่เคยทราบมาก่อนแล้ว สมาชิกบางท่านที่ร่วมกิจกรรมครั้งนั้น ยอมรับว่าเพิ่งมีโอกาสได้สัมผัสการขับรถยนต์ในรูปแบบคาราวานเป็นครั้งแรก สิ่งที่ได้รับนอกเหนือจากความเพลิดเพลิน คือประสบการณ์ในการขับขี่บังคับยานยนต์ที่ได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยติดตามให้คำแนะนำไปตลอดเส้นทาง
เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันจะช่วยรักษาความหน่วงไว้ให้นะ ลองดูนะครับ ลองดู
ขึ้นรถเตรียมเลยนะครับ เตรียมล้อหมุนเลยนะครับ เตรียมล้อหมุนเลยนะฮะ
ปีนี้ คาราวานครั้งใหม่เริ่มขึ้นอีกครั้ง
ขึ้นรถทุกคันเลยนะทุกท่านเลยนะครับเตรียม standby เลยนะฮะเพราะคันนะครับ
เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา Hilux Revo คาราวานทริปครั้งใหม่ของปีนี้ กำลังตีธงส่งสัญญาณออกรถที่ลานคนเมืองของศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
สถานที่ท่องเที่ยวนั้น
การปล่อยคาราวานทริปแรกของปี
เยอะแยะมากมายเลยคุ้มค่าแน่นอนกับ
ได้มีสมาชิกที่เป็นลูกค้าของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
รีโวคาราวานทริป ได้ไหมครับพี่
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กันอย่างคึกคัก
ได้ไหม
เพราะการเดินทางจะมีบางคน
ตอนนี้แมงวันบินกันอยู่บนหัวนะเสียง
ได้ขับรถยนต์ไปเที่ยวต่างแดน บนเส้นทางมิตรภาพสู่กลุ่มประเทศอาเซียน และทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลกวันนี้ เราจะนำท่านติดตามไปกับคาราวานสู่แดนอีสาน เพื่อเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวในดินแดนอารยธรรมโบราณ ที่เชื่อมกับเส้นทางเศรษฐกิจ เอ อี ซี โปรดติดตามชมในช่วงต่อไปสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมร่วมทริปคาราวานสู่แดนอีสานกับ Toyota Hilux Revo บนเส้นทางสายอารยธรรมที่เชื่อมต่อเส้นทางเศรษฐกิจ เอ อี ซี ด้านตะวันออก สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์กระบะ Toyota Hilux Revo กามิน by อี เอส อาร์ ไอ
ขออนุญาตคุณแปดเพื่อนข้างหน้าเลยนะครับ
เดือนแรกของปีนี้ รายการสิงห์ส่องโลก มีโอกาสติดตามไปกับคณะ Hilux Revo คาราวานทริป อีสานประตูสู่อินโดจีน ซึ่งออกเดินทางท่องแดนอีสานกันตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มกราคม รวมระยะทางทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ผู้จัดได้กำหนดเส้นทางท่องเที่ยวอีสานครั้งนี้ ในลักษณะวงกลม ให้เดินทางแบบทวนเข็มนาฬิกา เพราะการเดินทางจากเมืองหลวงในช่วงเวลาเร่งด่วน ขบวนรถทั้งหมดจะเลี่ยงไปใช้เส้นทางด่วน เพื่อลัดทางออกไปเชื่อมกับถนนสายหลัก คือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ที่จะผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายแรกในเขตจังหวัดนครราชสีมา โดยมีระยะทางช่วงแรกนี้ราวสี่ร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตร
ใกล้จะถึง จุดหมาย อยู่บน ทางขวา
จิมทอมสันฟาร์มเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวัฒนธรรม ที่ได้รับการจัดการท่องเที่ยว โดยมุ่งสืบสานภูมิปัญญาและองค์ความรู้ต่างๆของชาวอีสานให้คงอยู่อย่างยั่งยืน จิมทอมสันฟาร์มเป็นพื้นที่ของเอกชน มีเนื้อที่มากกว่า หกร้อย ไร่ ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาพญาปราบ ในเขตตำบลตะขบของอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จิมทอมสันฟาร์ม เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเริ่มมาจากเป็นแหล่งผลิตเพาะไข่ตัวไหม เพื่อจำหน่ายแก่สมาชิกเกษตรกรที่มารับซื้อไปผลิตรังสด อันเป็นขั้นตอนเริ่มต้นของการผลิตเส้นใยไหม และยังใช้เป็นพื้นที่ปลูกต้นหม่อน อันเป็นอาหารหลักของตัวหนอนไหม มาตั้งแต่เริ่มตั้งฟาร์ม ก่อนที่พวกเราจะก้าวเข้าสู่จิมทอมสันฟาร์ม ทุกคนจะได้รับฟังประวัติโดยย่อของจิมทอมสัน สถาปนิกชาวอเมริกัน ที่ได้มีส่วนในการส่งเสริมผ้าไหมไทยให้เป็นที่นิยมในตลาดสากล จิมทอมสันเกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก เมื่อจบการศึกษาแล้ว เขาได้ทำงานด้านสถาปัตยกรรมอยู่ในมหานครนิวยอร์ก จนถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในช่วงเวลานั้นได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จิมทอมสันจึงสมัครเข้าเป็นทหารในกองทัพ และได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านยุทธศาสตร์ จิมทอมสันเข้ามาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยการโดดร่มลงที่ภาคอีสาน ในภารกิจหาข่าวเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น แต่เมื่อสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูลงที่ญี่ปุ่น ภารกิจของเขาจึงเปลี่ยนไป เมื่อสิ้นสุดสงคราม เขาจึงได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าสถานียุทธศาสตร์ในประเทศไทย งานแรกของเขาคือการฟื้นฟูสถานทูตสหรัฐอเมริกาขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี มีข่าวว่าเขาถูกปลดจากกองทัพ แต่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และได้วางแผนที่จะเริ่มอาชีพใหม่ ขณะเดียวกันก็ได้ทำงานปรับปรุงโรงแรมโอเรียนเต็ลที่กรุงเทพด้วย ในระหว่างอยู่อาศัยในเมืองไทย เขามีโอกาสเดินทางไปภาคอีสาน และเกิดความสนใจการเลี้ยงไหม ซึ่งในเวลานั้นการทอผ้าไหมของไทยกำลังเสื่อมถอยจากภาวะหลังสงคราม หลังจากจิมทอมสันได้เห็นคุณภาพผ้าไหมทอมือของชาวอีสาน เขารู้สึกตื่นเต้นและสนใจอย่างยิ่ง จึงวางแผนในการฟื้นฟูการทำผ้าไหมทอมือ เพราะเชื่อว่าหากมีการจัดการอย่างเหมาะสมแล้ว ผ้าไหมไทยจะเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางทั่วโลก บนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ที่เคยใช้เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบในอุตสาหกรรมผ้าไหมของจิมทอมสัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จิมทอมสันได้สาบสูญไปอย่างลึกลับหลายสิบปี พื้นที่ของฟาร์มแห่งนี้จึงได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเพียงปีละครั้ง คือในระหว่างกลางเดือนธันวาคมถึงกลางเดือนมกราคม สำหรับปีที่ผ่านมา เทศกาลที่ตั้งชื่อว่า จิมทอมสันฟาร์มทัวร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดงานในหัวข้อ มังมูลบุญข้าว อันเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนำเสนอความงามของธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางมรดกทางประเพณีและวัฒนธรรมอีสาน จุดท่องเที่ยวภายในจิมทอมสันฟาร์มมีหลายแห่งครับ แห่งแรกที่เราควรแวะและขอแนะนำให้ไปเที่ยวชมเป็นจุดแรกคือ ทุ่งคอสมอสและแปลงผักปลอดสาร ช่วงเวลาที่จัดเทศกาลนี้ทุ่งคอสมอสกำลังแตกดอกออกสีจนดูละลานตา แปลงดอกไม้สวยถูกปลูกไว้เต็มพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ ใกล้ๆกันนั้นยังมีสวนไม้ดอกหลากหลายสายพันธุ์ จุดที่สองคือลานฟักทองและทุ่งดอกไม้หลากสี พื้นที่บริเวณนี้ตั้งอยู่ใกล้ภูเขาพญาปราบและอ่างเก็บน้ำลำสำลาย ที่มีทุ่งดอกไม้หลากสีกำลังบานสะพรั่ง สวนดอกไม้เป็นภาพที่ชวนตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะสาวๆ และยังเป็นลานดอกไม้ที่มีนักท่องเที่ยวนิยมชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาถ่ายภาพเก็บไว้มากที่สุด เนื่องจากบริเวณนี้มีจุดชมวิวให้เก็บภาพความสวยงามของทุ่งดอกไม้ในแบบมุมสูง สามร้อยหกสิบ องศา สร้างอยู่โดดเด่นใจกลางแปลงดอกไม้ จึงเป็นที่ถ่ายภาพที่มีฉากหลังประกอบด้วยสีสันละลานตา หรือแม้แต่ลานฟักทองยักษ์สีสดใส จุดสนใจที่ใครๆอยากเข้าไปสัมผัส หรือใช้เป็นมุมถ่ายภาพแบบใกล้ชิด สำหรับจุดที่สามที่เราควรแวะชมคือหมู่บ้านอีสาน หมู่บ้านจำลองที่รวบรวมแหล่งเรียนรู้อันเกี่ยวข้องกับงานบุญประเพณี ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมข้าวของชาวอีสาน โดยผ่านกิจกรรมต่างๆที่นำเสนอไว้ เช่น บุญคูณลาน บุญข้าวจี่ บุญผเวท บุญบั้งไฟ บุญข้าวประดับดิน และบุญข้าวสาก นอกจากให้ผู้มาเที่ยวชมได้ร่วมกิจกรรมต่างๆแล้ว ยังมีอีกหลากหลายมุมที่น่าสนใจแวะชม เช่น ลานปราสาทข้าว เรือนไทยทรงอีสานที่สร้างขึ้นจากฟางข้าวทั้งหลัง ปราสาทข้าวที่สร้างไว้นี้มีความสูงกว่า สิบสี่ เมตร และสร้างอยู่ใกล้กับคอกควายของครอบครัวบุญหลาย ควายไทยแสนรู้ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน ความจริงจุดท่องเที่ยวภายในจิมทอมสันฟาร์ม ยังมีอีกหลายแห่งให้เที่ยวชม เช่น หมู่บ้านจิม แหล่งเรียนรู้กระบวนการผลิตผ้าไหม หรือตลาดจิม สถานที่จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของฟาร์ม แต่สำหรับการมาเยือนของเราวันนี้ คงต้องอำลาจิมทอมสันฟาร์มด้วยความประทับใจ
สองแปดตอนนี้ขึ้นเขาแล้วนะครับ รถในขบวนขอให้ติดกันระยะให้พอสมควรพอๆกันหมดนะครับ
จุดหมายต่อไปของ Hilux Revo คาราวานทริปสู่แดนอีสาน มีระยะทางจากจิมทอมสันฟาร์มห่างไปราว แปดสิบ กิโลเมตร
ขบวนเลยครับ
โดยการขับรถไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่
ค่อยๆขึ้นมาครับพี่ค่อยๆขึ้นมา
สายสีคิ้วอุบลราชธานี
ขบวนนะครับ
จนผ่านหมู่บ้านตะโก จากนั้นอีกประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร จะพบทางเลี้ยวเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ตัดผ่านบ้านตาเป็ก ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมาย อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบราณสถานที่นักวิชาการเชื่อว่า เคยใช้เป็นโบสถ์พราหมณ์ในลัทธิไสยวะมาก่อน ซึ่งต่อมาได้มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาอีกหลายยุคสมัย ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด และในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขอม ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน เทวสถานในลัทธิไสยวะ จึงถูกดัดแปลงเป็นวัดในนิกายมหายาน น่าเสียดายที่คณะของเรามาถึงปราสาทหินพนมรุ้งล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้ เราจึงเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง ดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้า ปราสาทหินพนมรุ้งซึ่งเป็นหนึ่งในปราสาทหินของไทยที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จึงถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องจากสภาพแสงตามธรรมชาติไม่เอื้ออำนวยให้เราสามารถบันทึกภาพภายในตัวปราสาทได้ ผมจึงมองหามุมที่คิดว่าจะสามารถเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจของปราสาทหินขอมแห่งนี้มานำเสนอ แต่ในระหว่างเดินชมตัวปราสาทอยู่ด้านนอก ผมจึงได้ทราบข่าวจากผู้จัดคาราวานว่า นอกไปจากการพาพวกเรามาชมปราสาทหินแล้ว ก่อนค่ำคืนนี้ ทางผู้ดูแลสถานที่ ยังได้จัดเตรียมการแสดงเล็กๆไว้ให้พวกเราได้ทัศนาด้วย
ที่ระบำผิดเนี่ย
เพลงปะกัวเลือน เป็นเพลงช้าจากการเดี่ยวซอเขมร สภาพสังคมเขมรในอดีตนั้นจะว่าไปก็ต้องถือว่ามีความมั่งคั่งในด้านศิลปะและวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัฒนธรรมการเล่นดนตรี ที่เป็นสมบัติตกทอดจากวัฒนธรรมอองโก เพลงพื้นเมืองเขมรนั้นมักผูกพันกับชีวิตประจำวันหรือพิธีกรรมทางศาสนา การบรรเลงเพลงในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งนิยมใช้ในบริบทของชาวบ้าน ซอเขมรหรือตรัวเขมรนั้น มีลักษณะไม่แตกต่างไปจากซอไทย บางครั้งกะโหลกซอก็ทำจากไม้หรือกะลามะพร้าว แต่บางชิ้นอาจทำมาจากซากกระดองเต่า และปิดด้วยแผ่นหนังสัตว์เพื่อให้เกิดเสียงที่ก้องขึ้น เพลงเขมรทั้งเล่นและร้องไปพร้อมกันโดยนักดนตรี ถ้าตั้งใจฟังจะพบว่ามีความลึกซึ้งที่เป็นเอกลักษณ์ เพียงแต่สำเนียงเพลงเขมรเท่านั้นที่ฟังแล้วอาจจะแตกต่างไปจากเพลงซอที่พวกเราเคยฟังมาจากการแสดงทั่วไป การแสดงที่จัดขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อต้อนรับชาวคณะจาก Hilux Revo คาราวานทริปสู่แดนอีสาน ยังมีให้ชมอีกหลายชุด เสียดายว่าผมมัววุ่นอยู่กับการหามุมวางกล้อง ในขณะที่ช่างภาพทั้งหลายต่างพากันเบียดเสียดแย่งมุมดีๆในการถ่ายทำ ผมจึงไม่มีสมาธิพอที่จะจดจำได้ว่า นักแสดงที่เรากำลังชื่นชมอยู่นั้น ถูกจัดมาจากที่ใด และต้องขออภัยไว้ณที่นี้ที่ไม่สามารถกล่าวชมได้ครบถ้วน พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์ไปยังอำเภอท่าตูมของจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเที่ยวชมศูนย์คชศึกษาทางภาคอีสาน ที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านช้างตากลาง ที่มีการจัดการแสดงความสามารถของช้างไทยให้โลกรู้จัก สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าที่หมู่บ้านช้างตากลาง มีอะไรที่เปลี่ยนจากเดิม และทริปนี้จากรายการสิงห์ส่องโลก คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคน ต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน